เอาละครับก็คู่สุดท้ายของ รอบที่สองนะก็จะเป็นฮารุโนะซากุระครับเจอกับนาราชิกามารุ ก็ชิกามารุนี่ก็ ชนะเกือบแพ้โอบิโตะเหมือนกันนะ เอาแล้วกดผิดอะไรเฮ้ย เดี๋ยวสุบะด้าน ผมเป็น ไปอยู่ในมิติของคามุยนะสู้กันรอบนี้ ครับซากุระเจอชิกามารุชิกามารุพุ่งมา มาตบหน้าทีนึง ซากุระก็พุ่ง ต่อยอัปเปอร์คัตแล้วก็ถอยกลับ เอาพุ่งมาตบครับท่าคล้ายๆกันคู่นี้ ซากุระ ชิกามารุมาเตะจังหวะนี้ พุ่งใส่ครับชิกามารุ อือหืออือหืออือหือดาวกระจายแล้วเอ้าแล้วเจอเคาน์เตอร์กลางอากาศครับชิกามารุ จะหลบหนีออกมาได้ครับ เจอพุ่งใส่แล้วครับดูครับซากุระอือหืออัปเปอร์คัตอือหืออัปเปอร์คัตขึ้นไป แล้วไปกระโดดเหยียบหัว แล้วเอาอีกครับอือหือเอาอีกเตะอือหือ เตะอย่างมันนะครับซากุระแล้ว ชิกามารุไม่ได้พักหายใจครับจังหวะนี้เลือดเหลือนิดเดียวแล้ว ครับชิกามารุปายันระเบิดไปก็ไม่โดน เอาละครับชิกามารุพุ่งไปต้องเอาเลือดคืนครับจังหวะนี้ เดี๋ยวปาอันตีไปโดนตบสวนเรียบร้อยครับชิกามารุ เอาครับ ชิกามารุปาอันตีไปโอ้โห เอาละครับคาถาเงารับกับหิน บึ้ม จังหวะนี้ อือหือแล้วยันระเบิด แล้วปาไปอีกไม่โดนครับ สมุระ ซากุระ วางกับดักไว้เอา วางกับดักไว้แต่ไปโดนเงาของชิกามารุครับ เอาแหลกอีกแล้ว รีคอมมาก็แหลกอีกแล้ว อือหือระเบิดไปครับ เปิดอะไรค้างไว้มันแหลกจังวะ เอา เอาครับซากุระ จังหวะนี้พุ่งไปเตะ เลือดก็พอๆกันนะจังหวะนี้เราที่ใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ เราครับดูครับชิกามารุพยายามต้องโต้คืนกลับมาครับแล้วมีจังหวะแหลกไปอีกแล้ว อือหือแล้วโดนเหยียบไปครับ ชิกามารุเตะจังหวะนี้ อืม แล้วซากุระพยายามจะสวนมาแล้ว เลือดนี่เริ่มห่างแล้วครับซากุระกับชิกามารุ เอาระเบิด เจอตากระจายไปสองถึง ดันระเบิดมาจังหวะนี้ แล้วปา ulti ไปอือหือเหมือน combo กันครับแต่ว่า ซากุระโดนไปแค่ยันระเบิดหรือเปล่า ผลหน้ากันจังหวะนี้แล้วชิกามารุพุ่งมาซากุระ ซากุระอือหือ uppercut ไป uppercut อากาศครับ เอาแล้วจังหวะนี้อือหือ combo กลางอากาศครับซากุระ แล้วพยายามเปิด ulti ulti แหลก ulti โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าเอาแล้วโดนครับ โอ้แล้วเปิด เอาแล้วชนะเลยครับซากุระ เป็นซูซาโนโอของซากุระครับ <laughs> ตอนเด็ก โอ้โห แล้วแหลกไปแหลกมาครับซากุระชนะไปเลยครับ uppercut เรียบร้อยครับชิกามารุก็เป็นซากุระครับที่ได้เข้ารอบไปในคู่สุดท้ายของ ทัวร์นาเมนต์ Young Naruto ครับผม